35, 34. Volgende week wordt het weer warm.
โอเค Gaan we omhoog. Paar dagen vandaag en morgen wordt iets koeler.
Dinsdag lopen de temperaturen op.
Ja. สวัสดีเด้อจ้ะ พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan Jumpa กันที่เลยก็มาอันนี้ค่ะ เว้าเสียงดังๆ เด้อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพลงมันเปิด มา ไก่ก็ขันพอดีเหมาะเลย จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่อยู่บ้านสวนค่ะ <coughs> อากาศดีขนาดมื้อค่ะ อากาศดี มื้อนี้กับมื้ออื่นสิบ่ค่อยฮ้อน เป็นอากาศที่ว่าลงแน่หน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ ตอนกลางคืนก็เป็นอากาศหนาวว่างั้นเถอะ ก็บ่ว่ากันค่ะ บ้านสวนมันเป็นอากาศธรรมชาติค่ะ สดชื่นขนาดนี้ค่ะ สดชื่นสดใส เบอร์ไม้เขียวๆ ไก่ขันเนาะฟังอีกต่างหาก คนมานั่งพาจิบกาแฟอุ่นๆ อีกเนาะค่ะเนาะ มา ผู้ใดมีเวลาก็แวะเข้ามาจิบกาแฟนำกันค่ะ เว้าข่มเสียงเพลงนะคะเนาะ เพราะว่ายามมันก็น่ารอดอยู่ดอกว่า แต่ก็น่าลองเบิ่ง น่าลงเบิ่ง อ่ะ คำจำ โอ้ หยุดไปหน่อยนึงค่ะ บ่หยุดค่ะเนาะ บ่หยุดก็เซาเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพื่อนๆ มีความสุขทุกครัวเรือนนะคะเนาะ กับมื้อวันสดใสของมื้อนี้ว่างั้นน่ะเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ